อนิจจังชะตามนุษย์ ตี้ท้ายตี้สุดก็ต้องมาต๋าย เมื่อธาตุสี่นั้นวันดับสลาย จิตดับบางบาย ร่างกายบ่ดิ้น คนอยู่ตังหลังไทบ้านก็จะปิ้น ก็บ่ได้ยินฮับฮู้ วิญญาณฮับฮู้หดหู่หัวใจ๋ ทั้งตี้อาลัยบ่อยากจากบ้าน แต่ก็หมดปัญญาเรียกร้อง จ๋ำต้องอำลาหอห้องหอนอน ลาปี้ลาน้องเปื้อนพ้องวงศา จะขออำลาสู่ยังโลกหน้า ไปบ่กลับ หลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มี หนีบ่ป๊น เป๋นตุ๊กข์เหลือล้น เกิดแก่เจ็บต๋าย คนในโลกนี้มากปวงหลวงหลาย บ่ว่าญิงจายหนีต๋ายบ่ป๊น เมื่อถึงเวลาเข้ามายิบยนเหมือนกั๋นผู้คนพี่น้อง มัจจุราชกรรมจักนำจ่องฟ้องลากเข้าสู่ห้องบ่าย วันนี้ป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ ป้ออุ๊ยนิวขอลาแล้ว ลูกแก้วตังหลาย หลานญิงหลานจายลาไปพร้อมเสี้ยง ลูกหลานกู้คนอย่าหมองหม่นเมี่ยง บุญป้อมีเพียงเต้านี้ ถ้าหากจาติหน้าบ่หนีหลบลี้ ขอมาฮ่วมเจ้ากู้คน ขอผาถนาไว้ด้วยใจ๋กุศล จุ่งมาบันดลเกิดฮ่วมสู่เจ้า สู่เจ้าอยู่ตังหลัง อย่าหวังรอท่า ป้อตึงบ่ปิ๊กมา ป้อตึงบ่เอาหยังไปตวย อย่างอั้นไปตั๋วเปล่าอั้นบ่ได้ เมื่อเฮาเกิดมานั้นมันมีแต่ตั๋ว เปลือยก๋ายล่อนจ้อนบ่ได้สังมา มารดาต้อนฮับพานุ่งขอนอนแม่จัน เฮามาอย่างใดต้องไปอย่างนั้น อย่าหวังจักได้อันใด สมบัติสิ่งทรัพย์ป้อบ่ฮับของใผ ป้อขอลาไปสู่ยังโลกหน้า ขอบุญกุศลบันดลจ้วยค้ำ ถ้าหากจาติหน้ามีจริง ขอเกิดมาฮ่วมญาติ จาติหน้ามีจริง ขอมาฮ่วมเจ้า ขอมาฮ่วมเจ้า ครับ ในวันนี้บรรดาปี้บรรดาน้องตังลูกตังหลานวงศาคณาญาติ เฮาก็ได้จ้วยกั๋นจับ ได้จ้วยกั๋นจูง เพื่อจะได้นำสรีระอารมณ์ญาณของป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ หรือว่าป้ออุ๊ยนิว ไปส่งเปิ้นปิ๊กยังบ้านเก่าบ้านเดิม ตี้เปิ้นได้จากมาเมินเมื่อ 81 ปี๋ก่อนตวยกั๋นนะครับ ก็เปิ้นตึงว่าดอกมีเงินมีทอง ส่งฮักษาตึกโรงพยาบาล มีปี้มีน้อง มีลูกมีหลาน ส่งตึกสิ่งดีก็ไปสุสานป่าจ๊า บ้านหลังสุดท้ายตี้นี่นะครับ ครับ ซึ่งในต๋อนนี้สรีระร่างกายของป้ออุ๊ยต๋าคำ หรือว่าป้ออุ๊ยนิวเฮา เข้าสู่ยังฌาปนสถาน ยังสุสานป่าจ๊านะครับเด้อ ครับ ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องเฮาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อ คณะตี้น้ำใจ๋กับปี้กับน้อง แก่ท่านผู้มีเกียรติเฮาทุกท่านทุกคนตวยนะครับ ครับ เรียนเชิญเด้อครับ ปี้กับน้องเฮา พักผ่อนกิ๋นน้ำกิ๋นท่าต๋ามอัธยาศัยสักก่อนนึ่งนะครับเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะได้ รอสักคำนะครับเนาะ ตี้เฮาจะได้เคลื่อนย้ายสถานบางอย่างของผู้ที่ขึ้นสู่บนเมรุช่วยกั๋นสักก่อนนึ่งนะครับ ครับ ในตอนนี้เฮาก็จะได้ร่วมกั๋นส่งสการตานคาบ เผาสรีระร่างพระวิญญาณของป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ หรือว่าป้ออุ๊ยนิ่ว ก็เรียนเจิญกับปี้กับน้องเฮาจะได้ลุกส่งดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ หรือว่าป้ออุ๊ยนิ่วเป๋นครั้งสุดท้าย เรียนเจิญกับปี้กับน้องนะครับ ครับ ทางเจ้าภาพจะได้ให้เกียรติและขอรับเกียรติจากพระอาจารย์นันวาง ได้กดสวิตช์ไฟประชุมเพลิงเผาสลายสร่างพระวิญญาณของป้ออุ๊ยนิ่ว ป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ เป๋นครั้งสุดท้าย ขอเรียนเจิญป้อหนานวางนะครับ ใครกันหนอ นั่นหนอ อยู่หน้าเจ้า โปรดนึกเอาตี้หั้นนั้น มันคือตั๋วของเราอย่างไรกัน ไม่ช้าพลันก็สูญสิ้นจากสิ้นไป ทั้งที่รักแสนรักเก่าเพียงไร ทั้งที่ห่วงแสนห่วงห่วงอะไร ก็ไม่ได้เอาติดตัวเราไปสักอย่างเลย ครับ สำหรับวันนี้งานประชุมเพลิงร่างอันปราศจากวิญญาณของป้ออุ๊ยต๋าคำ คุปต์กฤตลักษณ์ หรือว่าป้ออุ๊ยนิ่ว ก็เป๋นตี้บรมวลสำเร็จเสร็จสิ้นเป๋นตี้เรียบร้อย บรรดาป้อแม่ปี้น้องเฮาก็จะเดินทางกลับตี้บ้านตี้จอง ขอหื้อบรรดาป้อแม่ปี้น้องเดินทางกลับตี้บ้านตี้จอง โชคดีโดยสวัสดิภาพเหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ ก่อน เอาน้ำมันตี้กี้ออกมาก่อน เอาบุ้งเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เป๊ะละ